สวัสดีครับพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะมาเคลียร์ Stage Mission ของภาค Vrains กันต่อนะครับผมนะจากคราวที่แล้วนะครับผมก็เคลียร์ stage มาถึง mission ยี่สิบหก กันแล้วนะครับ ซึ่งก็จะเข้าสู่ช่วงท้ายของโลกนี้แล้ว นะครับ อ่าก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะทบทวน mission กันแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลยนะครับ ซึ่ง mission นี้จะเป็น mission ที่ เกี่ยวข้องกับตัวละคร Playmaker นะครับผมนะก็อธิบายไปข้างต้นนั่นแหละเอ่อบางบางส่วนไปแล้วในไอในคลิปก่อนนะครับผมก็ มีอันแรกนะครับผมนะใช้การ์ดกับดักสี่ครั้งในหนึ่ง duel นะครับผมสู้กับ Playmaker นะครับผมนะอันที่สองคือทำการอัญเชิญ monster ห้าครั้งแบบพิเศษนะครับผมในหนึ่ง duel สู้กับ Playmaker level สี่สิบนะครับผมแล้วก็อันที่สามนี่ทำการอัญเชิญ monster fusion level เจ็ดหรือสูงกว่าห้าครั้งโดยใช้ตัวละคร Playmaker นะครับผมนะแล้วก็อันสุดท้ายคือชนะสามสิบสองครั้งนะครับก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาต่อกันในส่วนของ mission ยี่สิบเจ็ดกันเลยนะครับ เอาละยี่สิบเจ็ดมาแล้วนะครับ ก็จะเหลือสองมิเอ่อสอง stage mission สุดท้ายแล้วนะครับ นะเพราะว่ามันจะตันที่สามสิบกันนะฮะอ่ะมาดูกันเลยนะครับอันแรกนะครับผมนะเอาชนะ ภายในสาม turn ในการสู้กับเว็บแบท แบท เอ่อ Brave Battler นะครับผมนะอันนี้มันจะเป็นตัว เอ็น พี ซี ใน bot bot ในเมืองนะครับผมนะอันที่สองคือทำการอัญเชิญ เอ่อ monster เผ่านะจอมเวทห้าครั้งนะครับผมนะอันที่สามคือทำ damage จากการ battle damage สามพัน แต้มในการโจมตีครั้งเดียวนะครับ อันที่สี่ทำการอัญเชิญ summon monster ที่ชื่อ Despair from the Dark หนึ่งครั้งในการสู้กับ Soul Burner Level สี่สิบ นะครับ นะอันที่ห้าคือทำ damage จากการต่อสู้ battle นะครับผมสะสมนะ หนึ่งแสนห้าหมื่น แต้ม นะครับในโลกนี้นะก็ จะมีที่ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงคือ Brave Battler นี่ เอ็น พี ซี ตัวไหนนะครับอ่ามันจะเป็นตัว bot ในเมือง ที่เป็นตัวละครคล้ายๆไอ้นี่ ไอ้นี่อ่ะไอ้เนี่ยชื่อ Brave Battler นะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะต้องเอาเอาชนะในเงื่อนไขนะครับผมนะในชนะในเงื่อนไข ที่เราต้อง ใช้วิธีอะไรนะชนะกับ ไอตัว อ่าชนะภายในสาม turn เออพูดผิดชนะภายในสาม turn คืออันเนี้ยถ้าเราเริ่มหลัง เราต้อง โอ ที เค ถ้าเราเริ่มเป็นฝ่ายเริ่มหลังเนี่ยเราต้อง โอ ที เค เขานะครับแต่ถ้าเราเริ่มก่อนเนี่ยเราจะพอมีโอกาสตั้งบอร์ดได้ ซึ่ง deck อ่าก็ควรจะแนะนำ deck ในการตีเร็ว นะครับ deck deck ตีเร็ว deck ตีไวอะไรประมาณนี้แหละ นะครับ deck ตีเร็ว deck ตีไวนะครับ ซึ่งก็ deck ที่ผมว่าน่าจะเร็วไวก็คือน่าจะเป็นฮีโร่ นะฮะเพราะว่าเป็น deck ที่ถ้าเราเริ่มก่อนเริ่มหลังได้อืมเริ่มก่อนเริ่มหลังเล่นได้หมดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ โอ ที เค ได้ค่อนข้างสูงนะครับหรือว่าใครอยากจะเอา meta ไปฟาด ก็ได้นะครับนะ ก็ไม่ไม่ติดไม่ติด ไม่ติดขัดนะครับ นะ ทีนี้ก็จะเหลือ นะครับจำเอาไว้นะ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมนะที่ถ้าบอกว่าให้สู้กับตัวไหนนะครับผมนะ โอเคอันนี้ก็น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่ อืม ได้ปะวะ อืม อ่าฮะ อืม นี่เราก็ตั้งบอร์ดรอก่อน นะครับ สามสองหนึ่งโจ๊ะโจ๊ะ โอเค คงไม่น่าจะมีอะไรมาก เขาบอกว่าชนะภายในสาม turn แล้วก็ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าซีเรียสเท่าไหร่ อือหือ คนหนึ่งครับ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้เราจะฟิวชั่น ถ้าเราฟิวชั่น แบบไหนก็ได้หมดแหละจริงแล้ว อืม อืม อืมมันสิโอ้สบายแล้ว สบายแล้ว ขอหวดตัวเดียวเลยแล้วกันนะครับ นะอันนี้ผมก็จะเคลียร์ไป ได้สอง mission นะครับผมคือชนะ Brave Battler ภายในสาม turn นะครับแล้วก็ทำ damage จากการ battle นะครับผมซิงเกิลซิงในการโจมตีครั้งเดียวนะให้ได้ สามพัน หรือมากกว่านะครับผมนะเมื่อกี้ก็ใช้เอ่อ Trinity นะครับผมหัวตูมเดียวเข้าไปนะครับตูมเดียว สี่พันหกร้อยห้าสิบ ทีเดียวเลยนะครับคืออันเนี้ยอันเนี้ยคือมันจะง่ายหน่อยนะครับเพราะว่า deck ฮีโร่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างบ้าพลังแล้วก็ ทำ โอ ที เค ค่อนข้างไวอยู่ทีนี้จะเหลือสอง mission คือ Special ทำการอัญเชิญ monster แบบจอมเวทแบบพิเศษห้าครั้งนะครับผมนะกับทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อ Despia from the Dark นะครับ นะ ในการสู้กับ Soul Burner Level สี่สิบนะครับผมแล้วก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ที่เหลือก็เพราะน่าจะ นั่นเท่าไม่ไม่มีปัญหาอะไรไอ้ทำเชิญ monster เอ่อที่เป็นจอมเวทแบบพิเศษเนี่ย ก็ต้องจัด deck มาอีกแบบหนึ่ง ทีนี้เนี่ย ถ้าคุณมี deck Dark Magician อยู่แล้วนะครับแต่ประเด็นคือ skill มันอยู่ในตัวละครในโลกภาคแรก นะครับมันจะไม่สามารถใช้ใน ในโลกในโลกนี้ได้นะครับ ก็จะลำบากนิดนึงแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมแนะนำคือ เอ่อมีอยู่ มีอยู่ประมาณมีอยู่ผมคิดอยู่นะมีอยู่สอง deck ก็คือ deck Dark Magician ดั้งเดิมเลยนะครับกับ deck Magician Pendulum นะครับ Magician Pendulum ก็ได้ครับเพราะว่า Magician Pendulum เนี่ยมันเราอัญเชิญ Pendulum เนี่ยมักเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษอยู่แล้ว นะครับนั้นเป็นการอัญเชิญแบบพิเศษอยู่แล้วแล้วก็ตัวการ์ดออกมาใหม่เนี่ยอัญเชิญ Pendulum เนี่ยค่อนข้างที่จะ ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นะก็จะมี ตัว Magician Pendulum ที่น่าจะเอามาเล่นได้กันอยู่นะครับ นะ ก็ใครถนัดแบบไหนอะไรยังไงก็ตามสะดวกเลยครับอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่เลือกเลยเราจะเล่นแบบไหนนะครับแต่ทีนี้ของผมเนี่ยผมเปิดบล็อกได้น้อง ได้น้องนี้มาสองใบด้วยนะครับนะจากการเปิดในชุด Link Revolution มานะครับ เป็น starter ที่ผมแนะนำเปิดในตอนนั้นเนาะ เอา Dark Magician ก็คนละสไตล์กันไปเลยแล้วกัน มีสามสไตล์สาม สามสไตล์สามแบบก็ใส่มันไปซะ นะครับ นะ แต่ถ้าไม่มี Dark Magician ไม่ดี deck Dark Magician จริงก็จะแนะนำอีก deck หนึ่งก็คือ เอ่อ deck โอ้แต่เราไม่มี Circle นี่หว่า โอเคเราพับ เราพับ deck ไปก่อนแต่ว่า ไม่ใช่พอ อืมอ๋อไม่เป็นไรก็ เราเล่น แบบนี้ไปก็ได้ เราเล่นแบบเอ่อ Magician Pendulum ก็ได้ อืมเดี๋ยวเล่น Pendulum ยังไงเดี๋ยวว่ากันไป Magician Pendulum เหรอ พอดีผมไม่มีเอ่อ Dark Magic Circle เนาะ ซึ่ง Dark Magic Circle เนี่ยมัน มันจะทำให้การอ่า deck Magician เล่นค่อนข้างง่ายง่ายขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับเรามี deck Pendulum อยู่นะฮะ Pendulum Magician นะครับสเกลดีๆก็ น่าจะไหวอยู่นะสามสี่ อืมโอ้โหเยอะไปป่ะสเกล เออ scale Pendulum อืม โอเคแหละน่าจะได้อยู่ แล้วก็เดี๋ยว extra deck extra deck ได้อยู่ เนาะ แล้วก็ exceed นะครับ ใบ สอง อืม นี่เราก็ไม่ได้อีบอนนี่เมเชียนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรฮะ เรา เราเล่นแบบ safe safe ไป เล่นแบบสบายๆไป นะครับ ไม่ต้องอะไรไปเยอะมาก นะฮะ แล้วเรามีนี่บอกว่า Pendulum Call บอกว่า เออจะบอกอย่างหนึ่งครับว่า starter ของ ไอ้ deck Magician Pendulum นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายขึ้น อยู่นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ามันจะซื้อ Odd Eye Changer ได้อยู่ ตัว deck เนี่ย Starter Deck เนี่ยเอ่อเราสามารถซื้อฟรีได้สองครั้งนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมลืมไปว่าผมอ่ะไม่ได้ซื้อมาเพราะว่าผมกดฟรีมากล่องหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอีกกล่องหนึ่งคือมันต้องใช้เพชรซื้อ ทีนี้นะเอ่อผมไม่ได้ใช้เพชรซื้อมา ในตอนในตอนนั้นเนาะเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเพชรมาใช้ใหม่ก่อน นะครับ เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องเก็บซื้อซื้อไว้เพิ่มอีกทีหนึ่งเพราะว่ามาอนาคตเป็น deck ผมผมว่าค่อนข้างจะเก่งเลย เก่งทีเดียวเลยนะครับ skill เหรอ ไม่ต้องใส่ก็ได้ มันแทบจะนั่นไม่ได้เลย นะครับ นะ แล้วก็เออ ลืมไป มันจะมีการ์ดที่ชื่อว่า Disappear from the Dark เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมลองพิมพ์ search หาได้ก่อน นะฮะ มันคือตัวไหนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อน มันคือตัวนี้นะฮะ มันคือตัวนี้นะครับ อ่ะอ่า mission ที่ต้องอัญเชิญ monster ที่ชื่อนี้นะครับ สู้กับ Soul Burner level สี่สิบ นะครับ นะ ก็คือ อ่าการ์ดนี้รู้สึกเป็นการ์ดฟรีนะ ได้จากมันโจเมะนะครับผม up level มานะครับ หรือว่าเอาตั๋วไปแลกมาก็ได้นะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร นะ ก็ถ้าใคร ยังงงๆอยู่นะครับ ก็คือใบนี้นะครับ Disappear from the Dark นะครับ ใบนี้นะฮะ นะครับ เป็นตัวมอนเลเวลแปดนะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวผมใส่ไว้ไปเฉยๆไว้แล้วกัน นะครับ ใส่ไปแบบโชว์ไว้ โชว์ไว้ถ้าถ้าเจอก็คือใช้ ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องใช้ แต่เดี๋ยวอาจจะใช้เป็นเฉพาะทางก็ได้ เป็น deck ซอมบี้เฉพาะทางก็ได้ นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองดูสู้กับ Soul Burner ก่อนแล้วกัน นะครับ สู้ Soul Burner level สี่สิบ นะ อันนี้ก็ผมขอใช้เพชรแล้วกันนะฮะขี้เกียจ มีของอะไรที่ไม่ใช้ก็ใช้ไป ผมไม่งกนะของพวกเนี้ย เพราะยังไงเดี๋ยวมันก็มีกิจกรรมวนมาให้ให้แลกมาเรื่อยๆอยู่แล้ว มันไม่ต้องห่วงว่าใช้หมดหรอก ขึ้นมือด้วยนะ มันขึ้นมือด้วยนะ โอ้โห แล้วดู เฮ้ยฮัลโหล ใส่แค่ไม่กี่ใบเองนะเพื่อน ไม่ได้ใส่ไม่กี่ใบเลยนะเว้ยมอนมอนใส่เป็นสิบกว่าใบเลยนะเว้ย ฮัลโหล แหม่ กวนจริงๆเลยโคแม่เกมนี่กวนส้นตีนจริงๆไปนอนก่อน ไปนอนก่อน ไปนอนก่อนเลยน้องไปไปไป อ่ะ ขอตั้งหลักหน่อยขอตั้งหลักหน่อย โอ้โห อะไรของมึงนี่ ว้า อะไรครับนี่ อะไรครับเนี่ย
อ๋อดูหนังอยู่
โอ้โหตายแล้ว
ฮะ สบายดีครับพี่พี่อะสบายดีไหมเป็นไงบ้าง
อืม เอ่อ ซาลาแมนเกสเนี่ยข้อสำคัญคือควรทำลาย field นะฮะ
ถ้าเห็นเต้
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
เต้ถ่ายรูป
คือซวย สัสๆเลยนะครับซวยสัสๆเลยเพราะว่าซาลาเนี่ย
ไม่รู้
deck มันค่อนข้างที่จะไวสแปมไว มากๆนะครับโอ้ไม่ไหวละ แบบโหล
เต้เห็นเต้งานแล้วได้ได้ปะ
โหล โอ้เจออย่างนี้เข้าไปนี่ผมปวดกระบาลเลย
อ๋อเหรอ
อะไรกันครับ
ว่าได้ปลาดาละได้ มะนาว
อืม
เป็นอร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพนดูลัมยังไงวะ ไม่เป็นไร
อืม ไม่ใช่
อือหือ โอ้มอนนี่ก็เยอะจังเลยนะ สไลวูนี่เยอะจังเลยนะฮะ
ที่ไอ ที่อยู่เกาหลีใช่ปะ อ๋อใช่ เออเขาพูดอยู่ ว่ามัน เออไอมันมีปัญหากับไอดี
ไปนอนไปก่อน อืม
หายดีแล้วพี่ ยาก
โอ้เอามิลเลอร์ฟอร์ดไปกินไป อืม
ค่าอะไร
โอ้ย
ค่าอะไร
โอ้
โอ้ไม่ต้องหรอกพี่เราปล่อยไปเถอะไม่ได้แบบไม่เป็นไร
ย บ้าตายจริง เฮ้ย ขอ โอ้โห
เอารู้ว่า ก็ความเป็นพี่ต้นก็ ต้องทำงานใช่ป่ะ รู้รู้รู้
ขอเพนดูลัม
เอาจริงๆว่าพี่
เพนดูลัมสักใบ
วัน ที่พี่กลับมาไทยไทยไทยกี่วัน
อือหือ
โอ้โหพี่กะ พี่กะจะอยู่ยาวเลยเหรอกะไม่กลับมาเลยเหรอ
อือหือ
อ๋อเหรอ ที่ที่ผมเข้าใจตรงเนี้ย
มาละซันไลบุ๊ก
พี่ต้นมีเยอะแล้วเหรอก็คือพี่ต้นใช้ได้
อืม
ไม่เท่าไหร่
ขอสเกล
เพราะ
โอ้โห
เขาส่งมาก็พี่ต้น
เชื่ออะไรวะ
ก็ทำเป็น
อะไรของแกวะ
ก็ใช่อยู่แต่ก็อย่างว่ามีมีเงินเก็บไว้ก่อนก็น่าจะพอได้
โอ้
รู้ผมรู้ ใช่ผมก็เข้าใจ
เออ เอาดิ อ่ะ มา
ที่พี่ต้นมีเงินเก็บ
อืม
ก้อนก่อน ได้ไงตอนนี้คือเขาวางอนาคตพี่ต้นผมไม่ด้วย
อืม
เข้าใจว่า
สเกลมันแบบไม่มีสเกล โอ้ย กว่าจะมาได้เพราะคุณ
อ่ะได้ได้โอเคพี่ก่อนไปไปพี่ได้ได้
โอ้ย กว่าจะมาได้พ่อค
ถ้าพีุ่
ณ
ได้แต่ถ้าพี่จะนอน
เอ้ย เอ้ย แม่งสเกลแปดไหนวะ
พี่พักก่อน ถ้าพี่
สเกลหนึ่ง
จะได้พักผ่อน นะไม่ได้นะ
อืม
ถ้าผมไม่ยอมนะ
อืม
ได้ได้โอเคครับพี่
โอ้ย คุณพี่ สเกลหนึ่ง สเกลแปด
โอ้
มา
เอาจริงเหรอ
ต้องแปะสเกลหน่อยนะ
โอ้
target อ๋อ
โหเดินทางสามชั่วโมงนี่ยัง
อืม
โอ้
อืม อืม
อ่ะแล้วนี่เดินถ้าตีเป็นไทย
โอเค
กี่
เราก็เพนดูลัมก่อนนะฮะ
ถ้าตีเป็นไทย อ๋อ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  อ๋อเก้าคนนี้เองใช่ไหมพี่ อ๋อ แต่เราต้อง
การเพนดูลัมเนี่ย กรณี monster ที่อยู่ใน Extra Deck ในสภาพหงายหน้าเนี่ย
ด้วย
เราต้องมีช่องว่างใน Monster Extra Zone ด้วยนะครับ ถ้าไม่มี Monster Extra Zone นะครับผมมันจะอัญเชิญเนี่ย อาจจะอัญเชิญเพนดูลัมไม่ได้นะครับ ต้องระวังไว้นิดนึงด้วย นะครับ
ได้ได้งั้น
เราก็เรียกมอนสองตัว
พี่เนาะแล้วพี่ต้นจะได้นอนพักผ่อน
Despair from the Dark แล้วก็เอา Despair from the Dark ตีเข้าไป อาจ้า
ได้พี่
โอ้ย โอ้เราแบบ
เข้าใจ เข้าเข้าไปอยู่ใน
โอ้ยเดี๋ยวกัดขอจัดใหม่เถอะ ไม่ไหว
มันเป็นสัดส่วน
ไม่ไหวนะเฮ้ย
ได้แต่
แบบโอ้อะไรของมึงเนี่ย
มันก็ถูก
ดีนะมันเป็นแค่พอร์ตเนี่ยถ้าเอาไปลงแรงนี่โหปวดหัวตายหาเลยผม
อืมก็ต้องรอรับรับรับ
นะครับก็ขึ้นเคลียร์ mission นะครับผม นะทำการอัญเชิญ monster Despair from the Dark แล้วก็ ทำการอัญเชิญ monster พิเศษนะครับผมเผ่าจอมเวทห้าครั้งนะครับ เมื่อกี้ผมอัญเชิญ Pendulum เนี่ยอัญเชิญ Pendulum มา สองสาม ใบมันนับรวมกันหรือเปล่ามันนับมันนับทีละตัวหรือเปล่าผมแน่ใจนะ
หัวว่าไม่
แต่ว่าผมอัญเชิญอันตัวแรกเนี่ยก็คือ เอ่อตัวน้อง Apprentice Magician นะครับหนึ่ง
ว่า ต้อง
ใช่ป่าวะ ตอนแรก summon ตัวไหนวะเดี๋ยวก่อน
ก็ยัง
ตอนแรกเรา summon น้อง น้อง Apotent นนดึงออกมา แล้วก็ อัญเชิญตัว Stargazer Normal ในนี้ไม่นับอยู่แล้ว ตีไปตับปั๊บ แล้วก็อ่า
เพราะว่าถ้ากดเงินสด
แล้วก็ใช้ Pendulum Call สาม สี่ ห้าน่าจะพอดีนะน่าจะพอดีมั้ง อืมอ่ะไม่เป็นไร นะครับนี่คือเวทสี่ใบนะมันขึ้นมาบทมือแบบนี้เลย นะครับนะแต่นี้ผมใส่ใบแบบ เดี๋ยวเจอ Playmaker ก็เจอไอ้ไม่ให้สู้กับโซเวเนอร์ก็เอามาเจอเลยนะแถมขึ้นมือขึ้นมือแรกนะ นะครับ ก็เอาไปลองปรับเล่นกันได้นะครับ นะ แต่จริง deck Magician Pendulum นี่จะไปเหมาะกับของตัวละครพวกยูยะในพวกอาร์ไฟซะมากกว่านะครับแต่ว่าถ้าไม่มีวิธีเล่นจริงๆก็ใช้ deck นี้เล่นก็ได้ในการอัญเชิญแบบพิเศษพวกนี้ได้นะครับมันจะค่อนข้างง่ายอยู่นะฮะก็เดี๋ยววิดีโอนี้นะครับก็จะปิดท้ายนะครับผมในการตีบอท ครับในเมืองที่เหลือ นะครับจะ auto ตีบอทที่เหลือแล้วนะฮะก็คงไม่น่าจะมีอะไร นะครับสำหรับวิดีโอนี้ไปนะครับก็เดี๋ยวขอจบวิดีโอนี้กันไปนะครับสำหรับ Stage Mission ยี่สิบเจ็ดนะครับผมนะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมนะสำหรับเดี๋ยววิดีโอนี้เดี๋ยวจะจบตีบอทนะครับผมก็จะขอจบวิดีโอนี้ไปนะครับ ก็ตอนหน้าเนี่ยมันจะเหลืออยู่แค่สอง stage เท่านั้นละสอง mission สุดท้ายละคือยี่สิบแปดกับยี่สิบเก้า นะครับเพราะมันตันที่สามสิบ ซึ่งก็คง ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอะไรมากกว่านี้แล้วเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอในส่วนของ เอ่อช่วงนี้เนี่ยมันจะมีชิปใหม่ที่ เอ่อแลกการ์ดเก่านะครับเดี๋ยวผมจะทำออกมาในหัวข้อมือใหม่ มือใหม่มือใหม่นะครับว่าแนะนำทำยังแนะนำยังไงนะครับจะอยู่ทำในหัวข้อมือใหม่แล้วกัน นะฮะเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มเติมเข้าไปให้ นะครับจากอันนี้นอกเหนือจากเอ่อ Clear State Mission ปกตินะครับแล้วก็จะมีวาระของ เอ่อ เพชรลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วง resale ของ ดับเบิลยู ซี เอส เนาะ แต่ผมว่าโอกาสพวกนี้มันจะมีมาเรื่อยๆอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมจะไม่พูดถึง เพราะว่าอันนี้ผมเคยพูดถึงไว้นานมากแล้ว ในเรื่องให้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือพูดไว้นานมากแล้ว นะครับ ผมก็จะไม่พูดอะไรเยอะ ละกันนะครับ เพราะว่ามันจะกลายเป็นการว่าซ้ำกันไปอีก นะครับ ผมจะพูดแค่พูดสิ่งที่มาเพิ่มเติมเข้ามาในระบบในเกมแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง นะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยมีระบบเพิ่มเข้ามาก็คือตัวชิป ตัวชิป ตัวชิปที่เอาไว้แลกการ์ด การ์ดเก่า การ์ดเก่าๆได้นะครับ ที่มันมีโปรของ เอ่อ ของโคนามิเขานะครับ ว่าต้องทำ mission อะไรพวกนี้มาจะได้ชิปแรกออกมาอะไรพวกนี้นะครับ
โอเคโอเคได้ได้
โอเค
สวัสดีครับพี่
โอเคนะ อืม โอเค ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมเดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมนะ สวัสดีครับ